น้องจ๋าได้ข้าวสารมาสองถุงค่ะ ตอนนี้ ไปทำงานก่อนนะคะ อันนี้คือตำแยฝรั่งนะคะตำแยฝรั่งเอาไปผัดผักบุ้งไฟแดงอร่อยมากพี่ๆน้องๆ แถวบ้านวันมีให้เก็บนะคะซึ่งเดี๋ยววันพาไปเก็บค่ะ
ยามเย็นสุริยาลาไกล
นี่ตำแยฝรั่งมันมันมีแบบหนามปักกับหนามไม่ปัก
ยามเย็นอาทิตย์ใกล้
อันนี้เป็นแบบ
หลับตา
หนามปักต้องระวังการคันคายที่มือด้วยนะคะ
เย็นยำสุริยันจันทรา
เดินมาชมความงามของมันแล้วก็เสียดายค่ะที่เราเก็บกินไม่ได้จริงๆพี่ๆน้องๆ
ตะวันลับตาจันทราก็มาเยือน
โอ้ยวันเสียดายมากๆ ดูค่ะ
ยามที่ความมืด
กินได้ผักกินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เก็บไม่ได้จ้า
ล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน
นะคะ เดี๋ยววันพาไปเก็บค่ะ
ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร
มันก็คือต้นเมเปิลนะคะ มันกินได้ทั้งดอกและใบ
เป็นตอนที่ความมืด
ใบอ่ะวันจะเรียกว่าผักกระโดนผักกระโดนฝรั่ง
อบอุ่น
รสชาติมันจะเหมือนผักกระโดนเลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยววันจะพาไปเก็บนะคะ
และวิถีชีวิตสัญจ
อ่าวันทำงานอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยววันจะได้หยุดแล้วค่ะ
ร
วันเช้าอีกวันหนึ่งที่
ต่างอาทรซึ่งกัน
วันต้องไปทำงานตามปกติ
และกัน
เรามาถึงจุดเป้าหมายแล้วนะคะ
มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลงอบอุ้มด้วยจันทรา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนค่ะกะเช้าอีกวันหนึ่งที่วันต้องไปทำงานตามปกตินะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าสิบห้านาทีค่ะ วันก็ออกเดินทางจากที่บ้านประมาณตีสี่ครึ่งนะคะ มาถึงนอร์เวย์แล้วค่ะ เดินทางจากสวีเดนไปทำงานนอร์เวย์ทุกวันจ้าสำหรับวันนี้นะคะ สามีวันไปส่งที่สถานีรถไฟแล้วเราก็จะนั่งรถไฟ วันจะนั่งรถไฟต่อเข้าไปในออสโล ตัวเมืองหลวงของประเทศ นอร์เวย์ค่ะ วันนี้นะคะ วันจะพาพี่ๆน้องๆไปดูผัก ผักป่าที่มันเริ่มเกิด ผักที่วันชอบมาก ผักที่กินได้ แต่เก็บไม่ได้ค่ะ โอ้ยเสียดายมากๆเลย รอชมนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋าวันนี้จะพาไปดูผักอะไร เผื่อสาวๆในต่างแดนอยากรู้จักแล้วก็อยากลองเก็บกิน เด็ดมากรับรอง รอชมค่ะ เรามาถึงจุดเป้าหมายแล้วนะคะ มันอยู่หน้าที่ทำงานวันเองค่ะ กลางเมืองหลวง กลางชุมชนที่มีคนอยู่หนาแน่นมากๆ ตอนนี้วันกำลังส่องนะคะ คือ วันมาอยู่ สวีเดนและนอร์เวย์เนี่ยเป็นเวลา สิบ ปี สิบสอง ปีปีนี้นะคะ พี่ๆน้องๆวันก็เรียนรู้ที่จะเก็บผักป่า เก็บเห็ดป่า แล้วก็เรียนรู้ที่จะกินไปเรื่อยๆกำลังส่อง ข้างหลังวันนะคะ มันเป็น ป่าผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ ซึ่งมันอยู่ในชุมชนเดี๋ยววันลองเดินขึ้นไป สูงๆนะคะ โอเค สูงๆก็มีค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะฉายให้พี่ๆน้องๆดูจ้า ถ้าหันกล้องไปข้างหน้าแล้วทุกคนจะตาลายเพราะว่ามันจะเดินเร็วมากนะคะ นี่ค่ะ ดงผักเสี้ยนฝรั่งพี่ๆน้องๆ มันอยู่ในตัวเมืองเลยนะคะ ดูจ้า เยอะเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วเขามีรั้วกั้นแบบนี้นะคะ ซึ่งวันน่ะเข้าไปเก็บไม่ได้แน่ๆ แล้วก็มันกินไม่ได้นะคะ พี่ๆน้องๆ รสชาติมันเหมือนผักเสี้ยนเมืองไทยเลยค่ะ แล้วก็มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษคือ garlic mustard นะคะ รสชาติเหมือนมัสตาร์ดประมาณนั้น แล้วมันอยู่กลางเมืองค่ะ มันเป็นผักที่กินได้อร่อยมาก เราเอาไปดองแทน ผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ แต่มันเก็บไม่ได้พี่ๆน้องๆ มันคงจะสกปรกนะคะ แล้วก็มันอยู่ติดถนนใหญ่เลย โอ้ยวันเสียดายมากๆ พี่ๆน้องๆคิดว่ากินได้ไหมคะ ถ้าเราปีนขึ้นไป คนจะตกใจเราไหมว่าเราทำอะไรนี่นะคะ มันมีรั้วแบบนี้ค่ะ แล้วมันก็อยู่บนเขาค่ะ มันอยู่บนเขา วันมองมาจากที่ทำงานวันนะวันโอ้ยฉันอยากเก็บ ดูค่ะพี่ๆน้องๆ นี่คือผักเสี้ยนฝรั่งหมดเลยนะคะ และที่สำคัญคือ ที่สวีเดนไม่มีให้เก็บ งึดหลายพี่ๆน้องๆเอ้ยวันนะปั่นจักรยานหาที่เก็บค่ะ เพราะว่า พี่ๆที่เขามีประสบการณ์เขาก็บอกว่ามันอยู่ตามเนินเขาโดยเฉพาะเขาที่เป็นดินแบบนี้ ตรงนี้นะคะ เขียวๆด้านล่างคือผักเสี้ยนฝรั่งหมดเลยค่ะ วันพามาดูใกล้ๆนะคะ ตรงนี้มีฉี่หมาแน่นอนค่ะพี่ๆน้องๆจ๋า ลักษณะมันเป็นยังไง โอ้ยกำลังอวบๆอ่อนๆเลยพี่น้องเอ้ย อยากมีประสบการณ์หักมากๆเลย พี่ พี่พรบอกว่าแถวบ้านพี่พรมีนะคะ ตอนนี้พี่พรอยู่ ประเทศไทยค่ะ เดี๋ยวพี่พรกำลังจะกลับแล้วนะคะ เรายังคงเก็บได้ค่ะ อีกสักประมาณสองอาทิตย์ก็ยังเก็บได้ เดี๋ยววันติดต่อพี่พรด่วนเลยว่าพี่พร พี่พรกลับมาหรือยัง น้องอยากไปเก็บผักเสี้ยนฝรั่งมากๆเลย แล้วดูค่ะตรงนี้ คือถ้าเราไม่คิดเรื่องสกปรกหรือสะอาดมันคงกินได้ แต่หมาฉี่แน่นอนพี่ๆน้องๆจ๋า นี่คือผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ ดูดูลักษณะของเขา ใบเป็นแบบนี้ เดี๋ยววันใส่ชื่อภาษาอังกฤษให้กลิ่นนะคะ มันจะมีความเป็นกระเทียมเป็นแบบวาซาบิน้อยๆค่ะ วันเอาไปดองเอ่อปีที่แล้วเมื่อสองสามปีที่แล้วค่ะ มีพี่คนไทยเก็บมาฝากวันวันก็เอาไปดองนะคะ ดองเหมือนผักเสี้ยน อร่อยมาก อร่อยมากๆมากๆเลยค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าแล้ววันมาเจอตรงนี้คืออยู่ในเมืองค่ะดูค่ะ อยู่ใกล้ถนนแบบนี้เลย แล้วก็ชุมชนพลุกพล่านมากๆ มีความสกปรกแน่นอนนะคะ เนี่ยในนี้เก็บได้เหมือนจะสะอาดหน่อยนะคะ ตรงในตรงนี้นะคะจะเป็น สวนที่เขาจะเช่า คนในตัวเมืองหลวง ตรงนี้คือเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์นะคะ เขาจะเช่าอพาร์ตเมนต์จะมีแบบอพาร์ตเมนต์อยู่ล้อมรอบ แล้วก็ถ้าเขาอยากทำสวน จะมีการแบ่งพื้นที่ให้ทำสวนแบบนี้ค่ะ เหมือนใครอยากจะมีสวนบ้าง แล้วก็เขาจะมีหมู่บ้าน เราเรียกว่าบ้านพักร้อนนะคะ ให้คนที่เขาอยากมีบ้านสวน ไปเช่าบ้าน แล้วก็จะมีสวนเล็กๆ ซึ่งเดี๋ยววันจะพาไปชม รอให้ดอกไม้มันบานเต็มที่ก่อนนะคะ ตอนนี้เรามาเดินเสียดายผักเสี้ยนฝรั่งกันค่ะ เยอะมากพี่ๆน้องๆ นอกเหนือจากผักเสี้ยนฝรั่งแล้วมีอะไรอีกบ้าง ผักกุ่มฝรั่งค่ะ หรือต้นเมเปิลนั่นเองนะคะ ดูจ้า นี่คือผักกุ่มฝรั่ง ซึ่งแถวบ้านวันมีให้เก็บนะคะ เดี๋ยววันพาไปเก็บค่ะ มันก็คือต้นเมเปิลนะคะ มันกินได้ทั้งดอกและใบ ใบอ่ะวันจะเรียกว่าผักกระโดน <laughs> ผักกระโดนฝรั่ง รสชาติมันจะเหมือนผักกระโดนเลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยววันจะพาไปเก็บนะคะ วันทำงานอีกสักพักนึงเดี๋ยววันจะได้หยุดแล้วค่ะ วันชอบกินยอดมันมากเลย มันกินได้ทั้งยอดแบบนี้นะคะ ยอดที่ที่ไม่มีดอกค่ะ ส่วนอันที่มีดอกนะคะ วันจะเอาไปดองเป็นผักกุ่มฝรั่งค่ะ ซึ่งอร่อยมาก แต่ว่าต้องเตือนพี่ๆน้องๆก่อนนะคะ มันจะมียางนิดนึงค่ะ เวลากินแล้วมันจะเหมือนมีมียางติดตามลิ้นหรือว่าเพดานปากนะคะ นี่ก็คือรสชาติของอ่าเมเปิลส่วนยอดมันนะคะ วันจะเอาไปแช่น้ำเกลือในน้ำเย็น เหมือนกับล้างอ่ายางมันออกแล้วเราก็กินกับน้ำพริกค่ะ แล้วก็กินกับส้มตำ อร่อยมากๆในบรรดาผักที่กินสดวันว่ายอดเมเปิลอร่อยที่สุดแล้วนะคะ ลองดูจ้าพี่ๆน้องๆจ๋าดูค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ เป็นผักเสี้ยนฝรั่ง เต็มเลยค่ะพี่น้องจ๋าเดินมาชมความงามของมันแล้วก็เสียดายค่ะ ที่เราเก็บกินไม่ได้จริงๆ พี่ๆน้องๆ โอ้ยวันเสียดายมากๆ ดูค่ะ <laughs> กินได้ผักกินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เก็บไม่ได้จ้า เสียดายเนาะ ตอนนี้เรามีความหวังเดียวค่ะ คือรอพี่พรค่ะ หรือไม่เราก็ขอเข้าไปเก็บในสวน วันนั้นมีมีความตั้งใจมากเลยว่าวันจะทำคลิปให้พี่ๆน้องๆดูตอนที่เขามาเช่าสวนแล้วก็ทำสวนแบบนี้ อยากเข้าไปคุยกับเขาค่ะ แต่ว่าวันมาเช้ามากเขายังไม่ตื่นกันค่ะ คนที่ที่เมืองหนาวแบบนี้เขาจะตื่นช้าถ้าเขาไม่ได้มีงานทำนะคะ ส่วนคนที่มีงานทำเขาก็จะออกไปทำงานตามปกติดูค่ะ เดินเสียดายผักผักเยอะมาก กินได้อร่อยด้วย แต่เก็บไม่ได้ค่ะ ดูค่ะ ทางเดินข้างทางนี่คือผักเสี้ยนฝรั่งทั้งหมดเลยนะคะ ขึ้นเป็นดงจริงๆพี่น้อง ถ้าวันไปเจอแบบนี้ตามป่านะคะ วันคงกรี๊ดสลบนะคะ ดูค่ะ ยอดกำลังอ่อนๆ สวยงามมากเลยจ้า ส่วนต้นผักกุ่มฝรั่งหรือต้นเมเปิลเราหากินตามป่าได้ค่ะ เราจะเห็นยอดมันเป็นสีเขียวอ่อนๆ เขียวตองอ่อนแบบนั้น คือดอกเมเปิลทั้งหมดเลยนะคะ เวลาเรามองแล้วเราขับรถไปตามป่าให้เรามองเลยค่ะพี่ๆน้องๆ ในสวีเดนและนอร์เวย์เขตวอมแลนด์และใกล้ๆกับออสโลต้องรีบเก็บแล้วค่ะ เพราะว่ามันจะบานเร็วแล้วมันก็จะร่วงเร็วมากเลยนะคะ มีอายุอยู่สักประมาณหนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ค่ะ ส่วนตรงนี้ โอ้ยเป็นดงเลยค่ะ เดี๋ยวสักวันมันอาจจะขึ้นไปเก็บตรงตรงยอดยอดนะคะ แต่มันก็มันมีรถวิ่งอ่ะพี่น้องจ๋ามันก็ไม่กล้ากินค่ะ เพราะว่าถ้ามันมีรถวิ่งมันก็คือสกปรกนั่นแหละ แล้วมันอยู่ในชุมชนด้วยค่ะ รอรอรอพี่พรอย่างเดียวพี่พรจะอยู่ที่เมืองโคลบอตซึ่งมันอยู่ห่างจากเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์นะคะ วันรู้สึกว่ามันจะเจอผักอีกชนิดหนึ่งค่ะอันนี้คือตำแยฝรั่งนะคะ ตำแยฝรั่งเอาไปผัดผักบุ้งไฟแดงอร่อยมากพี่ๆน้องๆ แถวบ้านมันมีให้เก็บนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันพาไปเก็บค่ะ นี่ตำแยฝรั่งมันมันมีแบบหนามปักกับหนามไม่ปัก อันนี้เป็นแบบหนามปักต้องระวังการคันคายที่มือด้วยนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะมันจะมีขนเล็กๆอ่อนๆอยู่ที่มือเวลาเก็บต้องใส่ถุงมือจ้า อันนี้คือ ตำแยฝรั่งค่ะ สรรพคุณทางยาเยอะมากๆเลยค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะ พอพาทุกคนไปดูผักดู ข้างหลังคือผักกุ่มฝรั่งนะคะ สีเขียวๆสะท้อนแสงค่ะ วันมีเวลานิดหน่อยวันเอาขวดมาผัน ก็คือเอาไปเข้าเครื่องแรกนะคะ เป็นใบเสร็จ ซึ่งใบเสร็จเราจะสามารถเอาไปซื้อของในห้างที่อยู่ใกล้ กับที่เขามีเครื่อง เอาขวดไปหยอดเป็นเงินนั่นเองค่ะ แล้วเราก็เอาใบเสร็จนะคะ ไปซื้อของได้ ส่วนวันนี้ มันจะเอาใบเสร็จ ไปซื้อข้าวสารค่ะ ดูเหนื่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันรีบมากเลยค่ะ วันจะมีเวลาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีก่อนที่จะเข้างาน ตอนเช้าๆวันก็จะถ่ายคลิปก่อนนะคะ แล้วก็ <laughs> บางวันจะต้องมาแลกข้าวสารแบบนี้มันก็จะเร่งนิดนึงค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยววันจะพามาชมนะคะ เครื่องแลก เอา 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 เอาขวดไปหยอดตู้เป็นแบบไหน ไปชมกันค่ะ มันก็จะอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วๆไปนะคะ ทุกห้างก็จะมีแบบตู้ที่เราหยอดขวดค่ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะอยู่ตามห้างทั่วๆไปค่ะ ส่วน ส่วนขวดก็คือเป็นขวดเครื่องดื่มแล้วก็ขวดน้ำนะคะ ซึ่งอ่าที่ขวดมันจะมีราคาบอกเอาไว้ ขวดละสองโครนก็คือแปดบาทค่ะ เนี่ยนะคะ วันก็จะ อ่า เป็น เป็นรายได้เสริมของแม่บ้านโรงแรมค่ะ เราก็จะเอาขวดมาหยอดนะคะ ส่วนวันเองก็จะเอาไป อ่า แลกเป็นข้าวสารค่ะ จะไม่ค่อยเอาเงินออกมานะคะ จะเอาเป็นข้าวสารแล้วก็เอาไว้หุง เพราะว่าวันต้องเดินทางไกลมาจาก อ่า สวีเดน วันก็เลยเอาแต่กับข้าวมาค่ะ ส่วนข้าวจะมาหุงที่นี่เลยนะคะ ซึ่งบางวันถ้ามันได้ขวดเยอะนะคะ พี่ๆน้องๆวันจะได้รายได้พิเศษเลยค่ะ แต่ช่วงนี้นะคะ มันมี อ่า ช่วงที่ได้ขวดน้อย วันก็จะได้แค่ข้าวสารค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ ตอนนี้ได้ไป อ่า สามสิบแปด โครนแล้วนะคะ ข้าวสารราคาประมาณ ห้าสิบ โครนค่ะ ที่เหลือก็คือเป็นเงินหยอดกระปุกของเรานะคะ อัตราการแลกเปลี่ยนเงินนอร์เวย์ตอนนี้ก็คือประมาณ สามจุดแปด วันก็ตีเป็น สี่ บาทหรือ สามจุดห้า นะคะ โดยประมาณค่ะ อ่า ก็คือ สิบ สิบ โครนแลกได้ สามสิบห้า บาทประมาณนั้นนะคะ พี่ๆน้องๆคะ ค่าเงินไม่ได้ต่างกันมากค่ะ ที่เหลือคือต้องรู้จักกินรู้จักเก็บเท่านั้นนะคะ ได้กี่บาทขวดสุดท้ายแล้วค่ะ อ่า วันนี้นะคะได้ หกสิบสี่ โครนค่ะ ก็เท่ากับว่าได้ค่าข้าวสาร ได้ข้าวสารหนึ่งถุงพอดีค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ วันก็จะเอาใบเสร็จที่เราได้นะคะ เอามาเหมือนซื้อของค่ะ ถ้ามันขาดมันเกินยังไงเราก็เติมเงิน ก็ได้ข้าวสารไปสองถุงค่ะ นี่ค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า ได้ข้าวสารมาสองถุงค่ะ มีหลายคนนะคะบอกว่า ทำไมคลิปวันแบบเดินด้วยถ่ายด้วยทำไมไม่นั่งถ่ายดีๆ <laughs> พี่ๆน้องๆขาวันขอชี้แจงว่ามันเป็นเรียลิตี้นะคะมันเป็นชีวิตจริงของวันเลยค่ะวันไม่ได้มีเวลามานั่งสวัสดีค่ะสวยๆไม่มีค่ะ เร่งรีบทุกวันเลยค่ะพอไปถึงบ้านก็เร่งรีบรีบกินข้าวรีบทำข้าวกล่องรีบนอนตอนเช้าก็รีบตื่นนะคะวันจะมีที่วันคิดว่าว่างที่สุดของวันก็คือช่วงที่วันเดินมาทำงานเนี่ยแหละค่ะวันก็แบบจะได้เดินชิวๆตอนนี้เริ่มเดินได้ช้านิดนึงเพราะว่าวันดูนาฬิกาแล้ว วันจะมีเวลานะคะ ประมาณสิบนาทีค่ะวันก็เลยเดินช้าๆพี่ๆน้องๆจะได้เห็นภาพแบบช้าๆแต่ตอนนี้ ไปทำงานก่อนนะคะ
ยามเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันหลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืดปกคลุม และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น
ตอนวันตอนนี้นะคะวันมาถึงปลายทางที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะก็ รอคุณสามีค่ะวันส่ง message บอกว่าวันจะมาช้าเพราะว่าถ้าวันช้า พลาดรถไฟเที่ยวหนึ่งนะคะวันจะต้องรอแล้วเที่ยวนี้มันระยะเวลาห่างกันประมาณครึ่งชั่วโมงปรากฏว่าวันวิ่งค่ะวิ่งแบบเร็วมากเพื่อให้ทันรถและก็ทันจริงๆค่ะปรากฏว่าวันมา เท่าเวลาเดิมนะคะแต่วันต้องนั่งรอคุณลุงกับอุณหภูมิหกองศาก็หนาวๆนิดนึงค่ะวันอยากให้ลุงพาขับรถรอบๆไปดูผักเผื่อว่าเราจะเจอผักเสี้ยนฝรั่งค่ะเพราะว่าวันคิดว่าบรรยากาศแถวนี้น่ะเหมือนมันจะมีค่ะมันจะต้องเป็นเนินหญ้าเหมือนที่เราเห็นเมื่อกี้เนาะ ในตัวเมืองเมืองนี้จะเป็นเมืองเล็กๆนะคะวันก็เลยคิดว่ามันน่าจะมี เดี๋ยววันจะลองขับอ้อมๆ รอลุ้นด้วยกันนะคะพี่ๆน้องๆ ส่วนอันนี้เป็นต้นเขี้ยวสิงโตนะคะ รสชาติมันคล้ายๆอ่ามันจะออกขมๆนิดนึงค่ะ คล้ายๆผักกาดหื่น <laughs> เคยกินไหมผักกาดหื่น ขมๆนิดนึง ผักป่านะมันชอบเกิดข้างถนน ตอนนี้ก็อยู่ข้างถนนนะคะ นอกเหนือจากนั้นวันยังเห็นกวางตุ้งป่าด้วยพี่น้อง นี่กวางตุ้งป่า โอ้ย ผักหลายแท้ ผักกินได้อร่อยด้วย แต่เก็บไม่ได้ นี่คือกวางตุ้งป่านะคะ ภาษานอร์เวย์เรียกว่า vinterkarse ส่วนภาษาสวีเดนเรียก summer อะไรก็ไม่รู้ค่ะ วันลืม วันลืม จำได้แต่ชื่อภาษาอ่านอร์เวย์ค่ะ ดูค่ะ ตรงนี้ก็อยู่ข้างทางนะคะ โอ้ย ดูยอดอวบๆ เหมือนจะไม่มีฉี่หมาด้วยนะ แอบเก็บได้ไหม <laughs> น่ากินมากเลยจ้า มันอร่อยนะคะ พวกผักป่าต่างๆ มันจะมีรสชาติขมน้อยๆค่ะ ขมนิดๆ แต่ตรงนี้ก็อยู่ในเมือง อยู่ในตัวเมืองอีกแล้วค่ะ ข้างถนนในตัวเมืองแบบนี้เลยจ้า เจอดอกไม้ข้างทาง ดอกไม้สีน้ำเงินค่ะ น่ารักมากๆเลยพี่ๆน้องๆ ดอกเล็กจิ๋วมากเลยนะคะ ดูค่ะ เทียบกับนิ้ววัน สีน้ำเงินครามสวยงามมาก เอามาฝากกันจ้า
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูยาหมอดคลุมอยู่
สรุปว่าเราขับรถ
สีสันสวยงา
วนหาผักค่ะพี่ๆน้องๆจ๋ามันมีอยู่แต่ในตัวเมืองจริงๆนะคะ
ม
วันมาถึงตรงสถานีรถไฟแล้ววันวนๆดูรอบๆ พี่ๆน้องๆคนไทยคนไหนที่อยู่มีเส้นนะคะแล้วเจอผักผักเสี้ยนฝรั่งบอกด่วนเลยนะคะ หรือใครที่อยู่ในออสโลแล้ววันพอจะไปเก็บได้บอกเลยนะคะ มันใกล้จะสายเกินไปแล้วค่ะ อายุมันจะมีแค่ หนึ่งถึงสองอาทิตย์เท่านั้นนะคะ ถ้าต้นเขาแก่เกินไปมันก็จะเหนียวแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังอร่อยเลยจ้า วันมาถามคุณสามีว่าฉันเก็บได้ไหม สามีวันบอกว่าคงจะมีคนฉี่ใส่เต็มแน่เลยเธอ ขนาดมันอยู่สูงอย่างนั้นเขาก็บอกว่า ตอนกลางคืนน่ะเราไม่รู้ว่าใครเดินบ้าง เพราะว่าคนที่เขาไร้บ้านเยอะมากๆเลยค่ะ เขาอาจจะขึ้นไปฉี่ไปอะไรอย่างนี้ก็ได้ว่าเลยโอ๊ยไม่กล้ากินเลยนะคะ นั่นแหละค่ะวันก็รอลุ้นรอให้พี่พรกลับมาจากเมืองไทยก่อนนะคะ วันจะไปเก็บหวังว่ามันจะไม่ช้าเกินไปไม่แก่เกินไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วันก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า
มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน